หนาวเหน็บสวง หยาดเพชรร่วงร่ำไห้ ผ่าเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจ น้ำตานอง ไฟสุมกองแผดเผา ในดวงมาร ทักสถิตในใจ ตราบนิรันดร์ ให้โศกสันโศกาสั่นสถาน เสด็จสู่สวงสวรรค์สิ้นวันวาน ก้มกราบกรานถวายความอาลัย
เออ เอ ยี่สิบสี่ตุลา ดังฟ้าฟ้า บรมราชชนนีพันปีหลวง พร่ำครวญให้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมาตา
บัดนี้ท่านกดีลาดวงเสด็จดูมาแสนหลู โหมมนัสแสนทุกข์ให้โศกา อะไร ล้น คือดัง พระศพไทยให้สะอื้นน้ำตาลังลิ้นไหล ลมพะพายผ่านพันสมินเคียงน้ำตอง ท้องฟ้ามองมนเศร้า เดือนและดาว กะเงา ห่วมโอ้ ย คือเห็นความพระแม่ตานจาเว้ากาวจี ถึงว่าราคาวนี้ประสบภัย สิน้อม ว่า ละทรงเสด็จพระมาตา ชนนีพันปีหลวงพระแม่เจ้า สิริกิติ์พระแม่เจ้า คืนเนาฟ้า สู่วิมานสู่ สวรรคาลัยเด้อ โอ้ย ละนาง
ขอน้อมถวายความอาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้า คณะกรรมการบริษัทคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนและแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กะทิสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีกรีนไบโอพิทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผม พร้อมด้วยพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและปวงชนชาวไทยและหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกท่านนะครับนั่งตามอัธยาศัยนะครับขอบคุณครับในครีมบำรุงเส้นผมที่มียอดขายสูงสุดถึงสองร้อยล้านซอง สาธุเด้อ ศิลปินลูกเต้า ศิษย์น้ำพอน้ำคู่ บ่เคยได้ลบหลู่ คู่บาอาจารย์ ผู้เพิ่นได้ประทานเอาควบผู้ให้ ลูกนี่ขอยกไว้ เทิงเก่าเทิงหัว บ่เคยหลงลืมตัวผิดข้องผิดฮี ขอในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทิงโลกผู้ค่าย ใมาโผดมาผาย ยามลับยามลอง ให้ผู้ชมค่อยจ้องเบิ่งด้วยความเมตตา ลูกขอบูชา ว่าสาธุ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุพุทธรัตนังไตยังธัมมรัตนังไตยังสังฆรัตนังไตยัง วาอุอุสันโทโกนาคามโนทัสสโปโคตโม อาภิเรตุนโน เถโทลำเดินแล้ว ปานดวงแก้ว